ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาหาหน่อใหม่คือเก่าครับ ครับหน่องามๆพี่น้อง อันนี้ครับสวยๆเลยครับ ครับเบิ่งว่ามื้อนี้สิมานบ่นะครับ ก็เอาไปแค่เอาไปแค่พอกินแล้วครับพี่น้อง อันนี้ครับหน่องามๆครับพี่น้อง ครับทางนี้ครับนอหนึ่ง ครับนอนี้เอาไว้ก่อนครับบ่ทันได้เงา นี่ครับสองนอครับเนี่ย ครับนี่ครับนอหนึ่งครับอันนี้นอหนึ่ง เอาแต่นอใหญ่ครับ นอหน่อยบ่เอา ครับสวยๆครับพี่น้อง อวบๆขาวๆครับ งามๆ ฝนก็ตกห้ำแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิได้บ่ดอกครับมื้อนี้ นี่ครับโอ้ย นอนยังไงครับ ฝนตกแล้วครับบัดนี้ ครับฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้ว ครับฝนลงแล้วครับพี่น้อง ครับงามๆครับ อันนี้ครับนอนนึงครับพี่น้อง นอดินครับ นอดินนอดิน ครับนอดินครับ ครับงามๆครับ ครับนี่ครับนอนนึงครับ โอ้ งามครับงาม ฝ่าน้ำฝนพี่น้อง ครับงามๆครับ ครับนอนนี่ก็งามครับ ฝนลงแล้วได้ครับนี่ ฝนลงเม็ดแล้วครับ งามๆครับ กำลังสิมานครับฝนลงมาแล้วบาดเนี่ย ครับนอนนี่บ่เอาครับปล่อยเลย เอาแต่น้องสิครับเนี่ย โอ้ยนี่ครับพี่น้อง กำลังสีมันหมานครับ ฝนมาแล้วพี่น้อง ยานฝนตกแห้งครับยานลงบ่ได้นะครับ สิได้ลงแล้วได้ครับบาดเนี่ย ครับงามๆพี่น้อง สวยๆครับน้องงามๆ ครับฝนลงเม็ดแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้ว ครับงามๆครับ จะได้พ่อเราได้ครับบาดนี้ ฝนลงเม็ดแล้วครับ ครับฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง ครับก็จะได้ลงแล้วเด้อครับ ก็ได้พอกินอยู่ครับประมาณสิบกว่านอนี่แหละครับ ก็ตามที่ที่ตามที่ผมขุดนั่นแหละ ตามที่ขุดไปแล้วพี่น้อง ครับมีแต่นอแบบนี้ครับงามๆ ครับนอนี่บ่เอาครับให้มันไง นอเดียว ครับฝนตกแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจครับสวัสดีครับ